หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ
น้อย
ตอนนี้น้อยอยู่กับคุณพี่
ครับ ประเสริฐครับ
ประเสริฐนามสกุลอะไรคะพี่
อ่านามสกุลคงแก้วครับ
คงแก้ว อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
หนึ่งร้อยยี่สิบหมู่เก้าตำบลท่าตาล
หมู่ อำเภอ
บางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ พี่ประเสริฐเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรคะพี่อะมิโนพืช
อ่า
กับผงซุปเปอร์นาโนนะคะ
ครับ
อันนี้พี่ฉีดฉีดไปกี่ครั้งคะพี่
ประมาณสี่ครั้ง
ฉีดไปสี่ครั้งข้าวพันธุ์อะไรคะพี่
อันนี้มันพันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันถ้าบางคนเขาก็เรียกว่าเจ้าพญาเขาบางคนเขาบอกอะไรเจ็ด
เจ็ดเก้าปะ
อะไรเจ็ดอะไรลงอะไรเจ็ดห้าเจ็ดเก้าอะไรไม่รู้เรา
อ๋อเก้าห้านะฮะ
เราก็ไม่เข้าใจเอออะไรมันลงห้าห้าเนี่ย
เออเออ
เก้าห้าเก้าห้า
เออเออเก้าห้าใช่ไหมพี่
ประมาณนั้นนะมั้ง
อืม ก็คือยังไม่แน่ใจสายพันธุ์เท่าไหร่ใช่ไหม
มันเพราะเราไม่รู้จักแต่เขาก็เราก็เราไปบอกเขาว่านาโนไอเนี่ย เป็นพันธุ์ในอะไรเจ้าพระยาเขาก็จัดมาบางคนก็บอกว่าเจ้าพระยาเนี่ยมันเป็นอะไรสายพันธุ์ที่อะไรลงห้าห้านี่แหละ
อ๋อ อืม
แต่บางคนก็บอกอะไรอะอะไรเก้าห้าหรือเจ็ดอะไรไม่
เก้าห้า
น่าน่าจะเก้าห้าพี่
อืมเราก็ไม่
ใช่ครับ
อันนี้
เข้าใจ
พี่ฉีดของน้องไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สี่ครั้ง
ฉีดไปสี่ครั้ง ฉีดไปสี่ครั้ง นานทั้งหมดกี่ไร่คะพี่
สี่ไร่
สี่ไร่ใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะพี่
ประมาณไม่ถึงสามลูกเดียว
ประมาณไม่ถึงสามลูก
เพราะนามันเก้าไร่มันฉีดมันใส่ปุ๋ยไปแค่ซื้อปุ๋ยมาแค่หกลูก
อืม ประหยัดมากเลยเนาะ แล้วรวงสวยด้วยเนาะพี่เนาะ
ก็รวงก็สวยดี
ดูตั้งระยะ
อ่าก็เป็นพื้นก็เรียกว่า
สวยสวย
สวยอะลูกสวยนะ
จ้ะพี่ประเสริฐถ้ามีคนไม่เชื่อโทรมาถามได้ไหม
ได้แย่
เบอร์โทรเบอร์อะไรบอกหน่อยได้ไหม
เบอร์โทรเหรอ
จ้ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสองสามเจ็ดศูนย์หกหก
ค่ะ อีกรอบค่ะพี่
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสองสามเจ็ดศูนย์หกหก
โอเค
อ่า
เบอร์โทรไม่ต้อง เบอร์ห้องได้ไหม
ถ้าใคร เนี่ย
ลูกคอลูกคอมาด้วยนะ ดูนะคะทุกคน ดูนะสวยสวย
เกรงว่าจะ เก็บไว้พันอยู่นี่ยังจะ
สวยมาก
แต่ยังไม่ได้เก็บพี่เด้งมั่งมันประหลาดประหลา
นิดหน่อย
อืม
เรามา
เพราะเป็นเป็นนาดำด้วยไง
เรามาท่ามกลางสายฝนเลยเนาะตอนนี้ สวยสวย